สำบายดี พี่น้องสำบายดีเด้อมื้อนี้สาวแตก็ออกมาอั่น พาพี่น้องมาเบิ่งบ่าวเอเฮ็ดเวียกเนาะ บ่าวเอเฮ็ดเวียกกับบ่าวปิ๊ก ยกเอ็นเครื่อง ยกแท่นน้ำ
โอ้รุ่นนี้ที่บ้าน
เบิ่งเพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องเนาะ
ฮะ ไปแค่ แห้ง
บ่าวเอ พาเดี๋ยวโจมไปใส่เนาะพี่น้องมาเบิ่งเพิ่น สิโจมไปใส่ ตามมาเบิ่งตามมาเบิ่ง โจมไปวางไว้ใส่เนาะ หนักเด้อพี่น้องเด้ออันนี้บ่แม่นเบาเด้อหนักเด้อ
วางที่รถนะ วางวางรถนะ
อืม
ได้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  ได้ยังไปเออมันเบิดนี่ เบิดอะไร ตอนนี้มันเบิด เบิดแล้วมันจะก่อง่ายง่าย เอาตัวนี้ลง ใส่ที่จังวะ
เพิ่นเฮ็ดไอ้เครื่องดูดดูดน้ำไว้ ไว้รดทุเรียนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เด้อ ของเฒ่าแก่เนาะมาเฮ็ดเวียกให้เฒ่าแก่ แล้วปลูกทุเรียนนี่ เราอย่าเลี้ยงกุ้งแล้วเราปลูกทุเรียนแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ไปนี่ ต้นทุเรียนเรากำลังงามเลยพี่น้องเนาะ ต้นอีก สองต้นสามต้น แล้วปลูกอ้อมเบิดละบ่อคันบ่อนี่พี่น้องค่ะ ปลูกอ้อมเบิดคันบ่อพี่น้อง
มีส่ง นิ้วว่ะ แต่ส่งนิ้วออกมาถึง
อ๋อไอ้ท่อไอ้ตรงนี้เนี่ยไอ้แอร์ใส่ตรงนี้ แล้วก็ใส่ไอ้ตรงนี้ ไอ้หุ่นใส่ไอ้สายยางใช่ไหมแล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็ค่อยต่อมาใส่ท่อ
บรรยากาศบ้านเฒ่าแก่ค่ะพี่น้อง บักปิ๊กบักแอมา ไอ้ต่อ ต่ออหย่างก็เอิ้นอหย่าง ต่ออันนี้ หัวเวียงน้ำอ่ะ ต่อเห็ดน้ำ ไว้หดทุเรียนดูดน้ำขึ้นมา ไว้หดทุเรียนจ้ะ
ก็ยังแข็ง
อยู่เหนือลมเหม็นขิว
ไหน
เสียบ เสียบหยัง
นั่น
ดันแห้ง
อืมก็
เสียงเสียงเสียง ดิกดิกดิกแบบนี้นะ
เขย่าขยับ
อืม
มาได้
มันเข่าอีก ยังอ่อนบ่พอ ทำอีก
ยากคือสายไฟ
ด้านนี้ด้านนี้เขา ตำหัว โอ้หอนมือกู
กินเป็นตอนทอดนะเด้อเอาขึ้นมา โอ้นะมัน ขึ้นมามันอยากจับโดน
เอากูว่าเอาฉันขึ้นมา เจ้าเองเลยตีตัวนี้นะตี
มันข้างกัน
อีกตัวหนึ่งเลยพี่น้องเด้อ
หมุนเนาะ
หมุนอันนี้หมุนแหละเนาะว่า พอเลยนะเขาจำนั่นละ เลิกแล้ว หัดได้เลยนี่ ติถอดเจ็บเจ็บเจ็บ
สักกระจับมันง่ายครับ
นั่นแหละนั่นแหละถึงแล้ว
ถ้าจะเปิดก็ง่ายแล้วนะ
สายกันคนละสายนะ
ตัดเหรอ ตัดงัดมอเตอร์ลงเนาะ ไปตัดเลื่อยบิดแง่งแง่ง ตาย
สองคนนั่นแหละ
เล็กเล็กแท้เนาะ
แต่กูยังให้มันยาวมาพี่
นี่เงา
นี่นะต่อนี่
นี้เป็นดำมาเลย
เนี่ยดีได้ได้ต่อเลย ออกมานั่ง หน้าเวที ปิดคอเลยว่ะโอ้ สายไฟจะมีปิดคอ ก็ใส่พวกนั้นไป ไอ้ไอ้พวงใส่ ข่อยบ่แม่นผู้ใด
ว้าเลื่อย
นี่ ต่อไฟอันนี้เพิ่นต่อไฟแผนกต่อไฟ บ่าวปิ๊กกับบ่าวเอสองคนเฮ็ดเวียก
บ่รับลูกน้องอีกติ
บ่บ่รับผู้เดียวสองคนนี่ก็เปลืองลาวพอแห้ง สองคนนี่เอาค่าแห้งหลายโพด
อืม โอ้
บ่หยอกเด้อพี่น้องเด้ออย่าอย่าว่ากันเด้อว่าหยอกว่าหยอกบ่าวปิ๊กบ่าวเอ มีสแต่บ่ค่อยสำบายเด้อค่ะ เสียงอาจจะแวบๆแมบๆนิดนึง บ่ค่อยสำบายจ้า ไข่ควงกับไข่ควงบ่าวเอได้น่ะได้
แห้งแล้วแต่ว่าอันนี้แล้ว ซื้อที่ยี่สิบบาทเลย
ซื้อตั้งแพงแล้วน่ะตั้งยี่สิบบาทนะไข่ควงเขาอะนะ บ่ปิ๊กเปิดต่อไฟพี่น้องเอ้ย ช่างไฟ สารพัดช่างว่าฉันซะ ใช้อย่างได้เบิดใช้อย่างเฮ็ดเป็นเบิดสองคนนี่
สั่ง
เห็นแล้วแล้วเรา
โอ้คือเบิ่ง เบิ่งปิดนะ
ปิดเลยว่ะค่ะ ปิดไว้พี่น้องกันน้ำเข้า กันฝนตกน้ำเข้า
เดี๋ยวไฟหูดเดี๋ยวไฟหูด
อืม
ไฟดูดกันคนนั้น มันเปิดมอเตอร์เห็นอะไร
ได้มั้ง
เพิ่มเวลินเวทหัวตอกแป๊ก
หาปอกคนเลย พอดี ต่อสองเทื่อกับวงหนึ่ง
ใช้สามทางนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวบ่ได้แล้ว
แต่แน่นี่เลยเป็นไปนี่เลย
ลุกลุก
พอดี ประตูตัด
ยื้อเบียกออกมาหลายกระจักหัว เพื่อนเราตัวนี้
โอ้จะได้ตัดทิมด้วยตัวนี้เนาะ
จับ จับขึ้นเลย จับอันนี้ท่อนี่ เป๊ะเข้าเป๊ะออกเป๊ะเข้าเป๊ะออก เออเนาะ ฮะ
ทำรถทำรถ พอ อืม
ใส่กระป๋องบักใหญ่
เอาเรื่อยไหม อ่ะเกี่ยวกับขาด เรื่อยไปง่ายตัวไปไว้จิปิ
โบเห็น ไปหาน็อตอยู่
อันไปเนี่ย
นี่เขาเรียกว่ากรอกน้ำ กรอกน้ำให้มันเต็มแล้วก็ลองลองว่ามันใช้ได้ป่ะถ้าใช้ได้ก็คือเสร็จสับเนาะค่ะเนาะ
เราล้ม
พี่น้องป้องไปเปิดได้แล้วเด้อค่ะวันนี้
มันบ่แห้งทางกลาง
มาเยือนเยียบเยี่ยมยอดขึ้นมาแห้งเลย ฮะ มันแห้งแต่แถวนี้แถวนี้ไปบ่ฮอดเลย
เอ็กเอ็กเอ็ก เอ็ก สายน้ำนะ งูนะงูนะ ใช่ดิ
เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องค่ะวันนี้เรียบร้อยแล้วได้แล้ว ใช้ได้แล้วน้ำแห้งมากเลยค่ะ เอาละบัดนี้สำหรับคลิปนี้ จบการทำงานเพียงเท่านี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเจอกับสาวแต่ไม่เด้อจ้ะ สำบายดีสำบายดี